วันที่ 3 ความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์ สมมุติว่าคุณเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในโลก คุณจะไม่นึกอยากทำอะไรแล้ว ก็จะให้สร้างสรรค์งานจิตรกรรมไปเพื่ออะไรเล่า หากไม่มีใครเห็น จะให้แต่งเพลงไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีใครฟัง จะให้ประดิษฐ์สิ่งใดขึ้นมาทำไม ถ้าไม่มีใครใช้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปไหนมาไหน เพราะไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่มีอะไรแตกต่าง นั่นคือไม่มีใครอยู่ที่ไหนเลย จะหาความรื่นรมหรือความสุขใดๆในชีวิตมาจากไหน การได้ติดต่อกันและมีประสบการณ์ร่วมกับคนอื่นๆต่างหากที่ทำให้ความสุข ความหมาย และจุดมุ่งหมายแก่ชีวิต เพราะอย่างนี้เอง ความสัมพันธ์กับคนอื่นจึงมีผลต่อชีวิตคุณมากกว่าอย่างอื่น เพื่อที่จะรับชีวิตดังฝัน เป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไรในขณะนี้ และความสัมพันธ์เป็นช่องทางที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการสำนึกรู้คุณในการเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างน่ามหัศจรรย์ได้อย่างไร ขณะนี้วิทยาศาสตร์ยอมรับภูมิปัญญาของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ขณะเดียวกันก็ได้มีการศึกษาและวิจัยร่วมกันด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนที่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้น ผูกพันกับครอบครัวและเพื่อนๆมากขึ้น ทั้งยังได้รับความสนใจและชื่นชอบจากคนอื่นๆ แต่มีสถิติอันน่าทึ่งซึ่งได้จากการศึกษาวิจัยว่า การบ่นเรื่องของอีกคนทุกๆ1ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือโดยวาจา ก็จะต้องมีสิ่งดีๆ10ประการมาทดแทนกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์งอกงาม หากในการบ่นแต่ละครั้งมีสิ่งดีๆน้อยกว่า10ประการ ความสัมพันธ์ก็จะเลวลง และหากความสัมพันธ์นั้นคือชีวิตสมรส ก็มักจะจบลงด้วยการหย่าร้าง การสำนึกรู้คุณทำให้ความสัมพันธ์งอกเงย เมื่อคุณเพิ่มพูนการสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ใดๆ คุณก็จะได้รับความสุขล้นเหลือ ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตอย่างน่ามหัศจรรย์ แถมการสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ยังไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะความสัมพันธ์ แต่ยังเปลี่ยนตัวคุณด้วย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจ้าอารมณ์ขนาดไหน การสำนึกรู้คุณจะทำให้คุณอดทนมากขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น และมีความเมตตามากขึ้น จนถึงจุดที่คุณแทบจำตัวเองไม่ได้เลย ที่เคยรู้สึกรำคาญหรือเคยบ่นในความสัมพันธ์จะหายไปหมด เพราะเมื่อคุณสำนึกรู้คุณใครอย่างแท้จริง ก็ไม่มีอะไรที่คุณนึกอยากเปลี่ยนในตัวคนคนนั้น คุณจะเลิกจู้จี้ บ่นว่า หรือตำหนิติเตียนพวกเขา เพราะคุณมัวแต่สำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆของพวกเขา อันที่จริง คุณจะไม่มีวันเห็นสิ่งต่างๆที่คุณเคยบ่นเลยด้วยซ้ำ จะเรียกว่ามีชีวิตก็เพียงชั่วขณะที่หัวใจของเราตระหนักถึงสิ่งมีค่าของเรา ทอนตัน ไวเดอร์ นักเขียนและนักเขียนบทละคร วาจานั้นทรงพลังนัก ดังนั้นเมื่อคุณบ่นใคร คุณก็ได้ทำลายชีวิตคุณเองโดยแท้ ชีวิตคุณต่างหากที่เดือดร้อน โดยกฎแห่งการดึงดูด ไม่ว่าคุณจะคิดหรือพูดถึงใครอย่างไร คุณก็นำเข้าสู่ตัว นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมนักปราชญ์และบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ของโลก จึงบอกให้เราสำนึกรู้คุณ พวกท่านรู้ดีว่าเพื่อให้คุณได้รับมากขึ้นในชีวิตคุณ เพื่อให้ชีวิตคุณมีแต่ความเพิ่มพูนอย่างน่ามหัศจรรย์ คุณต้องสำนึกรู้คุณคนอื่นในแบบที่เขาเป็น ก็ถ้าคนที่ใกล้ชิดคุณทุกคนพูดว่า ฉันรักเธอนะ รักในแบบที่เธอเป็นนี่ล่ะ คุณจะรู้สึกยังไงเล่า ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้คือ การสำนึกรู้คุณคนอื่นในแบบที่พวกเขาเป็น แม้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่แล้ว ปฏิบัติการนี้ก็จะช่วยให้วิเศษมากยิ่งขึ้น และด้วยทุกสิ่งที่คุณพบในตัวของแต่ละคนว่าเป็นสิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณ คุณจะพบว่าการสำนึกรู้คุณได้แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์อันน่าตื่นตาตื่นใจ และความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น สมหวังมากขึ้น และเพิ่มพูนขึ้นกว่าที่คุณเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ให้เลือกคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่สุดของคุณ3คน เพื่อสำนึกรู้คุณ อาจเลือกภรรยา ลูกชาย คุณพ่อ หรือแฟน หุ้นส่วนธุรกิจ และน้องสาว อาจเลือกเพื่อนที่ดีที่สุด คุณยาย และคุณลุง อาจเลือกคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด คนใดก็ได้3คนที่สำคัญต่อคุณ แต่คุณต้องมีรูปถ่ายของแต่ละคนนั่นนะ ภาพถ่ายอาจเป็นภาพของเขาเอง หรือถ่ายคู่กับคุณก็ได้ เมื่อเลือกคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณมา3คน และได้ภาพถ่ายของพวกเขามาแล้ว คุณก็พร้อมจะทำในสิ่งมหัศจรรย์ เดินหน้า นั่งลงและคิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณสำนึกรู้คุณในแต่ละคนนั้นมากที่สุด สิ่งใดนะที่คุณรักมากที่สุดในตัวบุคคลคนนี้ คุณสมบัติที่ดีที่สุดของเขาคืออะไร คุณอาจสำนึกรู้คุณที่เขาอดทน รับฟัง มีพรสวรรค์ เข้มแข็ง มีการตัดสินใจที่เฉียบคม ฉลาดเฉลียว หัวเราะง่าย มีอารมณ์ขัน ดวงตา รอยยิ้ม และความใจดีของเขา คุณอาจสำนึกรู้คุณความเพลิดเพลินพอใจในสิ่งต่างๆ ที่คุณทำร่วมกับคนคนนี้ หรือคุณอาจย้อนนึกไปถึงช่วงเวลาที่คนคนนี้อยู่ที่นั่นเพื่อคุณ ใส่ใจหรือสนับสนุนคุณ หลังจากใช้เวลาคิดถึงสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณในตัวคนคนนี้สักพัก แล้ววางรูปถ่ายของเขาลงตรงหน้า ใช้สมุดบันทึก ปากกา หรือพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์ เลือกสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณมากที่สุดในตัวคนคนนี้5สิ่ง มองดูภาพเขาไปด้วยขณะที่เขียนรายการสิ่งต่างๆ5สิ่ง โดยเริ่มต้นแต่ละประโยคด้วยคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ ใส่ชื่อเขาแล้วเขียนสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ อย่างเช่น ขอบคุณจอห์นที่ทำให้ฉันหัวเราะได้เสมอ หรือขอบคุณค่ะแม่ที่ช่วยสนับสนุนให้หนูได้เรียนจนจบมหาวิทยาลัย เมื่อทำรายการเสร็จทั้ง3คนแล้ว ให้เดินหน้าปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ต่อด้วยการนำภาพถ่ายของพวกเขาพกติดตัวไปด้วยตลอดวัน และวางไว้ในที่ที่คุณจะเห็นภาพนั้นได้บ่อยๆ เมื่อใดก็ตามที่คุณมองภาพเหล่านั้นในวันนี้ ให้ขอบคุณคนคนนั้นด้วยการกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ และเอ่ยชื่อของคนคนนั้น เช่น ขอบคุณเฮลลี่ ถ้าคุณไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่ ก็ให้นำรูปเหล่านั้นใส่กระเป๋าถือหรือกระเป๋าสตางค์ และพยายามดูภาพเหล่านั้นให้ได้3ครั้งระหว่างวัน แล้วตามด้วยกระบวนการเดียวกัน ตอนนี้คุณรู้วิธีใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพื่อแปลความสัมพันธ์ของคุณให้กลายเป็นความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์แล้ว แม้ว่านี่อาจไม่ใช่ความประสงค์ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ คุณก็อาจอยากนำปฏิบัติการที่น่าทึ่งนี้ไปใช้ในทุกวันหากจำเป็นที่จะทำให้ความสัมพันธ์ทุกประเภทที่คุณมียอดเยี่ยม คุณจะใช้กับความสัมพันธ์เดียวกันหลายๆรอบก็ได้ตามต้องการ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆในความสัมพันธ์ได้มากแค่ไหน ความสัมพันธ์ทุกประเภทในชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์มากขึ้นเท่านั้น ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข3 ความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์ 1. ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข1 คือ คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต ซ้ำตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ3 โดยทำรายการสิ่งดีๆ10อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เลือกคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่สุด 3 คน แล้วหารูปถ่ายของแต่ละคนไว้ 3. วางภาพไว้ตรงหน้า แล้วเขียนสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับคนคนนั้นมากที่สุด 5 สิ่ง ลงในสมุดบันทึก หรือพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์ 4. เริ่มแต่ละประโยคด้วยคำมหัศจรรย์ คือ ขอบคุณ และเติมชื่อของคนคนนั้นลงไป ต่อด้วยสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณเป็นพิเศษ 5. นำภาพทั้ง3ภาพไปกับคุณในวันนี้ หรือวางไว้ในที่ที่คุณจะเห็นได้บ่อยๆ หาช่วงเวลามองภาพนั้นอย่างน้อยให้ได้3ครั้ง พูดกับรูปถ่ายของคนคนนั้น และขอบคุณเขาด้วยการเอ่ยคำมหัศจรรย์ ขอบคุณ ต่อด้วยชื่อของเขา เช่น ขอบคุณเฮลลี่ 6. ก่อนจะหลับ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือ และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้